โอ้โหไอ้บ้าโอ้โห มึงคราวหลังบอกให้ชัดๆสิรับอะไรกูเกือบรับมันไม่ทัน
ดีนะพี่น้องครับมันไส้
ลูกชายตายิ้มแห่งบ้านโคกไม้แพง อาไก่ BKL ค่าตัวโคตรแพง เรื่องดีไม่เคยทำจำได้แต่เรื่องชั่ว กูร้องประกาศให้ทั่ว ว่าคนชั่วเจ็ดแผ่นดิน
แล้ววันที่เรารอคอยก็มาถึงนะครับ ตั้งแต่ EP ที่แล้วช่วงท้ายของ EP จนมาถึงตัวอย่างที่ออกมา พี่ยมแกพูดคำสำคัญทิ้งไว้ให้เราสงสัยว่าไอ้ต่อมึงซวยแล้ว แล้วบอกเลยนะครับใน EP นี้พี่ยมสบายมากๆเลยครับ ไม่ต้องจำบทเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะครับ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
พี่ยม พี่ซวยละ
พี่ช่วยเรื่องอะไร
ไม่บอก แต่พี่ซวยละ
เรื่องราวเริ่มต้นเหมือนภาพจำมาจากตัวอย่างนะฮะ เกิดขึ้นที่บางบานั่นเอง ในขณะที่พี่เป็นต่อ พี่อู๊ดพี่วอกและน้องยาดากำลังร่วมรับประทานอาหารกันอยู่ที่นั่น สิ่งที่แปลกไปก็คือพี่ยมนั่งอยู่โต๊ะฝั่งตรงข้ามของพี่เป็นต่อครับ คือน่าจะไม่มีใครคบแล้วแหละ <laughs> ชั่วขนาดนี้ ไม่ยอมมานั่งด้วยกันนะครับ ตรงนี้บอกให้เรารู้เลยนะครับว่าพี่ยมยังโกรธพี่เป็นต่อไม่หายจากรอบที่แล้วที่พี่ยมโดนไอ้เจ้าคุณชายเนี่ยเอากระเป๋าตังไปแล้วมาแจกเงินให้แก แกนี่เครียดจัดเลยนะครับผม พี่ยมแกกะว่าจะเอาคืนพี่เป็นต่อซะหน่อย สุดท้ายก็จ่อยเหมือนเดิมครับ และครั้งนี้ตั้งแต่เริ่มต้นที่พี่ยมพูดคำว่ามึงซวยแล้วไอ้ต่อ พูดเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็พูดบ่อยมาก เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าถ้าหากมีคนคนหนึ่งมาพูดกับเราว่าซวยแล้วนั่นมันหมายความว่าเราอาจไปทำอะไรมาที่หลงๆลืมๆไปแล้วนะ มันอาจจะเป็นผลพวงจากอดีต ต้องทำให้เรามากังวลในปัจจุบันนี้แหละครับ แล้วพอเพื่อนๆพยายามถามกัน ใช้ทุกวิถีทางที่จะเค้นความลับจากพี่ยม แกก็ไม่ยอมบอกนะครับ จนการมาของน้องผู้หญิงใส่ชุดขาวคนนี้นะ เธอเดินเข้ามาในบางบาร์โดยที่สายตาของเธอเนี่ยแทบไม่ล้าไปจากพี่เป็นต่อเลยนะครับ จนพี่เป็นต่อกับเพื่อนๆเริ่มสงสัยแล้วนะครับว่าคำพูดที่พี่ยมบอกว่าพี่เป็นต่อซวยแล้วเนี่ย น่าจะเป็นผู้หญิงคนนี้ไหมอะ หลังจากที่พี่เป็นต่อเห็นอากัปกิริยาของน้องชุดขาวคนนี้ คอยมองแต่ตัวแก ตอนนี้แหละครับ จังหวะขยี้ก็ต้องมาถึงครับผม พี่ยมลุกมาหาพี่เป็นต่อแล้วขยี้ครับ มึงซวยแล้วไอ้ต่อ จนหน้าหมันไส้สุดๆนะฮะ <laughs> ไอ้อากัปกิริยาของน้องผู้หญิงคนนั้น ก็คอยแต่มองพี่เป็นต่อ แอบมองอยู่ตลอดเลยนะครับ จนพี่ว่ารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะมีอะไรสักอย่างไหมอะได้แต่บอกให้พี่เป็นต่อลองไปคุยกับเธอดูซิว่าจริงๆแล้วทำไมเธอถึงคอยมอง พี่ว่าก็เดาว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นเด็กของพี่เป็นต่อไหม ซึ่งไม่เป็นต่อบอกว่าคนนี้ไม่รู้จักจริงๆพี่วอกก็เลยบอกว่าหรือว่าน้องคนนี้อาจจะเป็นลูกของพี่เป็นต่อหรือเปล่าผู้หญิงที่เป็นต่อเคยมีอะไรด้วยเนี่ยแล้วคลอดมาเป็นผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าเรียกว่าพี่วอกนี่บิ้วสุดๆเลยนะครับจนจิตตกไปเลยนะพี่เป็นต่อจนน้องยาดาเนี่ยเธอทนไม่ไหวเธออยากจะรู้ว่าสรุปแล้วมันคืออะไรนะครับ เธอจึงบอกให้พี่เป็นต่อไปถามน้องตรงๆเลยว่าน้องเขามองพี่เป็นต่อเยอะขนาดนี้มีอะไรหรือเปล่าพี่เป็นต่อก็เกรงใจอยู่นะครับแต่ก็น้องยาดาบอกแล้วอยากรู้ก็ต้องไปนั่นแหละครับเมื่อพี่เป็นต่อพี่วอกพี่อู๊ดลุกไปถามเธอน้องชุดขาวคนนั้นก็เลยถามพี่เป็นต่อว่า พี่ชื่อพี่เป็นต่อใช่ไหมแม่หนูให้มาหาพี่โอ้เท่านั้นแหละครับตกใจเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่ลูกหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วเธอก็บอกว่าพี่อาจจะจำไม่ได้หรอกเพราะมันนานมากแล้วแม่ของเธอชื่อมีนครับ ใช่จริงๆด้วยจนน้องคนนั้นบอกว่าไม่แปลกหรอกที่พี่จำไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นแม่ของเธอกับพี่เป็นต่อคบกันตอนที่พี่เป็นต่อทำงานที่ BKL ใหม่ๆโอ้นานแล้วนะครับพี่เป็นต่อก็แทบจะจำไม่ได้เลยนะยังไม่ทันจะสอบถามให้ได้ความอีพี่ยมก็ยื่นหน้ามาครับพูดคำเดิมครับพูดพร้อมกันเพื่อนๆ <laughs> มึงซวยแล้วช่วงนี้หมั่นเคี้ยวพี่ยมมากนะครับอยากจะ ต่อยสักทีหนึ่ง <laughs> พูดเป็นอยู่คำเดียวจนทำให้ทุกคนเนี่ยจิตตกไปหมดเลยละครับได้แต่ครุ่นคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วน้องผู้หญิงคนนี้เป็นลูกของพี่เป็นต่อหรือเป็นลูกของแฟนเก่าพี่เป็นต่อที่เป็นลูกพี่เป็นต่อด้วยหรือเปล่าแล้วเธอยังดูอายุประมาณ 19-20 เท่านั้นเองเธออาจจะเป็นลูกของพี่เป็นต่อที่แม่เธอให้มาตามหรือเปล่าจิตตกไปกันใหญ่เลยครับตอนนี้อีพี่ยมก็ขยี้ต่อครับว่าไงนะมึงซวยแล้วไอ้ต่อจนน้องยาดานี่ไม่ทนแล้วครับอยากจะรู้ความจริงแย่ๆอยู่แล้วเธอจึงลุกขึ้นมาบอกกับพี่เป็นต่อว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นลูกพี่เป็นต่อก็ไม่เป็นไรนะคือพี่เป็นต่อกลัวแหละครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาความรักของแกกับน้องยาดา มันจะไปต่อไม่ได้แต่น้องยาดาใจกว้างนะครับต่อให้ผู้หญิงคนนี้เป็นลูกก็ไม่เป็นไรครับผมจนพี่เป็นต่อตัดใจไปถามเธอฮะคือมันแมงๆอยู่เนาะอยู่ดีๆจะไปถามว่าเราเป็นพ่อหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จะเอ่ยคำว่าอะไรเลยนะครับพูดคำว่าต้องใช้สรรพนามอะไรพี่ต้องเรียกตัวเองว่าอะไรจนถึงพูดไปพูดมาจนถึงคำว่าพ่อนั่นแหละครับ <laughs> เธอรีบปฏิเสธเลยครับว่าพี่เป็นต่อไม่ใช่พ่อเธอแต่ที่เธอมาหาพี่เป็นต่อเนี่ยเพราะว่าแม่ของเธอเนี่ยป่วยหนักแล้วและอยากเจอพี่เป็นต่อครับผม <laughs> อีแม่นี่ก็อะไรไม่รู้นะครับเลิกกันไปตั้งนานแล้วพอจะเป็นจะตายก็อยากให้คนนู้นคนนี้เข้าไปหาโดยเฉพาะพี่เป็นต่อเล่นเอาทุกคนว้าวุ่นกันเลยละครับ <laughs> สรุปแล้วพี่เป็นต่อรอดจากมึงซวยแล้วคนนี้ไปแล้วครับผมผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ใช่ลูกของพี่เป็นต่อนะครับเรื่องจบแล้วครับพี่ยมยังไม่จบครับผมแกเดินกลับเข้ามาอีกแล้วมึงคิดว่าเป็นเรื่องนี้เหรอไม่ใช่ <laughs> เรื่องที่มึงซวยเนี่ยเป็นเรื่องอื่นครับมึงซวยแล้วไอ้ต่อ <laughs> เอาอีกแล้วครับเพื่อนๆช่วยลุมกระทืบพี่ยมกันหน่อยดีไหมเนี่ย <laughs> อยากรู้จะแย่อยู่แล้วยังไม่ยอมบอกอีกซวยเรื่องอะไรไม่นานครับหลังจากที่ทุกคนมานั่งที่แล้วน้องอิงที่เคยเป็นแฟนของพี่เป็นต่อซึ่งได้บอกเลิกกันไปแล้วเธอมาที่บางบาครับแล้วเธอก็มานั่งอยู่จนพี่เป็นต่อต้องอธิบายกับน้องยาดาว่าเธอเป็นใครพอน้องอิงเข้ามาพี่ยมเดินเข้ามาอีกแล้วครับมึงซวยแล้วไอ้ต่อ <laughs> เหมือนเดิมครับ ผมละหมั่นไส้พี่ยมมากๆสุดท้ายน้องยาดาก็เลยบอกให้พี่เป็นต่อไปคุยกับน้องอิงสิซึ่งเอาจริงๆนะครับมันไม่มีอะไรเลยเธอแค่มากินข้าวที่บางบาเท่านั้นแล้วเธอไม่ได้คิดเอาเรื่องเอาราวอะไรเธอยินดีกับพี่เป็นต่อที่มีรักครั้งใหม่ด้วยนะถึงแม้ว่าพี่ยมจะพยายามยุน้องอิงขนาดไหนก็ตามไอ้สองเรื่องที่ผ่านมานี่ก็ไม่ใช่เรื่องนี้นะครับที่พี่ยมพูดว่าพี่ต่อซวยเนี่ยพี่ยมก็มาปั่นอีกรอบครับไอ้ต่อมึงคิดว่าเป็นสองเรื่องนี่เหรอ <laughs> ไม่ใช่เว้ยมึงซวยแล้วไอ้ต่อพี่ว่าแกล้งวางแผนกับพี่ยมเพื่อจะไถเงินพี่เป็นต่อสัก 40,000 บาทแต่พี่เป็นต่อแกไม่ยอมให้ครับพี่ยมก็เลยบอกว่าไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรแต่กูบอกเลยว่ามึงซวยแล้วเป็นคำพูดสุดท้ายที่พี่ยมได้ยืนพูดครับเพราะพี่เป็นต่อไม่ไหวแล้วฮะ <laughs> บอกพี่ว่ารับดีๆจากนั้นหวดเข้าไปหมัดดึงที่ใบหน้าของพี่ยมครับสลบทันทีครับหลับสนิทสิทธิ์ตยิ้มครับ <laughs> สมควรแท้ๆตอนผมดูอยู่นะเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างที่มันอึดอัดมากๆต่อยโป๊ะเข้าไปทีนึงเนี่ยแม่สมน้ำหน้าครับ <laughs> เมื่อพี่ยมสลบแล้วพี่เป็นต่อให้พี่อุ๊ดกับพี่วอกถอดกางเกงข้างนอกของพี่ยมจับมัดไว้แล้วเอามาทิ้งที่ขยะหน้าบางบาพี่เป็นต่อและพี่วอกพยายามขู่พี่ยมให้บอกมาซะว่าซวยเรื่องอะไรพี่ยมแกไม่ยอมบอกครับถึงขั้นขู่ว่าจะเอาเนยทาไปที่ปิกาจูเพื่อให้หนูเนี่ยมันมากัดปิกาจูไส้ดินสอของแก <laughs> ให้ขาดไปซะแกยังไม่กลัวเลยนะครับถึงขนาดนี้แล้วพี่ต่อแล้วก็ทุกๆคนก็เลยไปจากที่นั่นครับแต่ปล่อยพี่วอกกับพี่อู๊ดนะครับมาแอบเอาความลับจากพี่ยมแต่สุดท้ายพี่ยมก็ไม่ได้พูดความจริงครับก็พูดเหมือนเดิมฮะมึงซวยแล้วเหมือนเดิมน่าจะกระทืบซ้ำนะ <laughs> สุดท้ายพี่เป็นต่อปล่อยพี่ยมให้นอนอยู่ตรงนั้นเพื่อเป็นเหยื่อของหนูครับแต่หนูที่ว่าเป็นหนูตัวขาวๆนะครับ <laughs> นี่แหละฮะออกมาหาพี่ยมเฉยเลยฮะแล้วก็ชวนพี่ยมไปต่อที่ห้องอะไรจะง่ายขนาดนั้นพอเราดูแล้วก็รู้เลยมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนของพี่เป็นต่อที่จะเอาความลับจากพี่ยมนั่นแหละครับซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆฮะสุดท้ายพี่ยมก็คลายความลับกับสาวคนนั้นที่พี่เป็นต่อจ้างมาครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรฮะแค่พี่ยมต้องการใช้คำพูดเหล่านี้เอาคืนพี่เป็นต่อให้พี่เป็นต่อจิตตกว่าตัวเองไปทำอะไรผิดพลาดในอดีตมาหรือเปล่าเพื่อแก้แค้นในอีกแบบหนึ่งนี่แหละครับซึ่งไม่บ่อยครั้งนะครับที่พี่ยมจะประสบผลสำเร็จอย่างนี้นะฮะหลังจากที่พี่ยมเข้ามาในออฟฟิศมันก็พูดคำเดิมฮะ ไอ้ต่อมึงซวยแล้วไม่กลัวหมัดเหรอพี่ยม พี่เป็นต่อก็แกล้งเล่นด้วยฮะอ้อนวอนร้องขอพี่ยมว่าบอกเธอว่าซวยอะไรพี่ยมไม่ยอมบอกครับเพราะมันไม่มีอะไรจะบอกมันเมคขึ้นมาเฉยๆแต่แล้วการมาของคุณยาดาชิบหายแล้วงานนี้พี่ยม <laughs> เพราะคุณยาดาเล่นสเต็ปเดียวกับพี่ยมครับคือเธอเดินมาบอกพี่ยมทำหน้าแบบจืดเลยนะทำหน้าแบบจริงจังมากว่าพี่ยมพี่ซวยแล้วและไม่บอกด้วยนะครับว่าซวยเรื่องอะไรพี่เป็นต่อก็อหอหมกกับน้องยาดาไปด้วยฮะก่อนที่น้องยาดากับพี่เป็นต่อจะไปกินข้าวพี่เป็นต่อยังบอกอีกว่ามึงระวังตัวไว้ด้วยนะมึงซวยแล้ว แล้วพี่วอกกับพี่อู๊ดก็พูดคำเดียวกันครับมึงซวยแล้วไอ้ยม <laughs> เอาคืนแบบเจ็บๆเลยครับตอนนี้นะฮะพี่ยมจิตตกยาวๆแน่นอนงานนี้เรื่องราวตรงนี้ก็จบลงครับเอาจริงๆนะครับการแกล้งกันไปแกล้งกันมามันก็สนุกอยู่นะแต่แกล้งกันถึงจิตตกเลยนี่ ย้ำไปย้ำมาว่าซวยแล้วก็ไม่รู้ว่าซวยอะไรแถมไม่ยอมบอกด้วยนะยิ่งทำให้คนฟังจิตตกไปกันใหญ่เลยละครับชีวิตของคนเราที่ผ่านมาเรื่องราวเยอะแยะมากมายเราจะไปรู้ว่าเราทำอะไรมาหรือเปล่าพลาดอะไรมาหรือเปล่าจนมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของวันซวยในอนาคตหรือปัจจุบันนี้ก็ได้ เนาะก็ทำให้คนจิตตกและคิดไปต่างๆนานาได้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะฮะมีอะไรที่หวาดระแวงที่มันจะกลับมาทำให้เราทุกข์ในปัจจุบันบ้างหรือเปล่า <laughs> ลองคอมเมนต์ไว้ดูนะครับส่วนอีกฉากหนึ่งคลิปวิดีโอมันยาวแล้วนะครับผมไม่ขอเล่าแล้วกันเป็นเรื่องของน้องเหมยลี่อยากจะตื่นเต้นกับพี่ก๊อฟนั่นแหละครับก็หาเรื่องกันไปเรื่อยโดยมีเจมินเป็นคนรับจ้างที่จะทำเรื่องนู้นเรื่องนี้นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็แกล้งแทงกันตาย แล้วก็ไม่มีอะไรฮะชีวิตอยากมีรสชาติชีวิตคู่อยากมีรสชาติแค่นั้นเองเนาะ ก็เลยไม่เล่าดีกว่านะครับเพื่อนๆมีโอกาสก็ไปดูกันนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับคิดยังไงกับคลิปนี้รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 